นี่บรรยากาศเดี๋ยวนุ่นจะพาย่างไปตรงนั้นนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องๆในเด้อครับครับเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ
ค่ะวันนี้หอมแก้วมานำเนาะวันนี้ก็ถือเป็นการมาอัปเดตเอ่อห้วยไร่อีดีนาค่ะวันนี้ก็โอเคเดี๋ยว สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนใน เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะวันนี้น้องน้องสีนุ่นมาอยู่ที่ห้วยไร่อีลีน่า ค่ะ ก็คืออยู่ที่เอ่อเจริญศิลป์เนาะค่ะอยู่ตำบลบ้านธาตุอำเภออำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครเนาะที่เจริญศิลป์นี่ก็คือเป็นถนนเส้นเจริญศิลป์คำตะกร้าค่ะเนาะเส้นทางนี้นี่รถบรรทุกจะหลายหลายค่ะ แล้วก็เออบรรยากาศจะเป็นทงไฮทงนาส่วนหลายเนาะพวกนู้นเที่ยวทางนี้เมื่อขอดแกนตลอดค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศห้วยไร่อีลีน่าเดี๋ยวทางนู้นจะพายางไปเบิ่งมีแกะมีกระต่ายเนาะเดี๋ยวพายางไปเบิ่งนี่ค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะนี่สนามบอลอยู่ตรงข้างด้านนั้นค่ะ มื้อนี้น่าจะเอ่อย่างเข้าไปตรงนั้นบ่ได้เพราะว่าเอ่อพี่ก้องห้วยไร่กำลังไลฟ์สดอยู่เนาะมาบังเอิญเห็นเพิ่นพอดีค่ะมื้อนี้ก็บินโดรนนุ่นก็ขออนุญาตเอ่อพี่ก้องบินโดรนเนาะมื้อนี้นี่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว <laughs> นุ่นขออนุญาตเดินดีกว่าโอเคเดี๋ยวนุ่นพาหันมาเบิ่งทางนี้ นี่ข้างใต้นี่จะเป็นหญ้าเขียวๆเลยค่ะ ก็มีตรงอันนั้นด้วย ตรงนี้คือเดี๋ยวเปิดวันที่ สิบสอง นะคะ สิบสอง กรกฎาคมค่ะ เดี๋ยวต้องหาติดตามเนาะแต่ว่าคลิปนี้ปล่อยออกไป อาจจะเปิดแล้ว <laughs> เนาะหลายคนก็จะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ตอนนี้บ่มีโคดดอกหนูก็เลยขออนุญาตถอดแมสเนาะค่ะนี่ โอเค เดี๋ยวหนูจะพาเลาะเบิ่งเด้อ
ได้เลยตามสบายตามสบายเลยค่ะตามสบาย โอเค ตามสบายเลยเด้อครับให้เป็นอย่างสบายสบายครับไม่มีกฎไม่มีระเบียบอะไรขอแค่แบบเข้ามาเข้าใส่แมสใส่อย่างดูแลสุขภาพกันแค่นั้นครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องๆในเด้อครับครับเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ จ้า
ขอบคุณมากๆค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้น้องนุสีนุ่นเนาะกำลังเดี๋ยวถ้าต่อคิวสั่งน้ำค่ะวันนี้ห้องแก้วมานำเนาะวันนี้ก็ถือเป็นการมาอัปเดตเอ่อห้วยไร่อีดีนาค่ะวันนี้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยว รอคิวก่อน อันนี้กล่องละเท่าไหร่คะ
ตัวนี้สามสิบห้าบาทสามกล่องหนึ่งร้อยค่ะ
อ๋อ
ครับผมมีแบบพร้อมทานเหมือนในเพจเลยนะครับ
อ๋อ
รับกี่กล่องครับ
อ๋อกับชาเย็นอีกหนึ่งแก้วค่ะ เออ ตรงข้างในนั้นนะคะ มันขายเหรอคะ ไม่เปิด
วันที่สิบสอง
ค่ะ จะเป็นอาทิตย์หน้าค่ะคุณลูก
เรียบร้อยค่ะ
นี่ใช่ไหมคะ
ขนมรับไหม
ใช่ค่ะคุณลูกค้าชาเขียวนมแล้วก็เป็น
ขนม
ขนมปัง
เป็นโมเลนครับ
ชาน้ำอ้อยมะนาวชาเขียวนะคะ แล้วก็เป็นขนมปังนะคะ
เออ
รับได้เลยค่ะ
เอาหนึ่งหนึ่งชุดก็ได้เอาแบบนี้ก็ได้ค่ะ
เอาแบบพร้อมทานเลยนะครับ
พร้อมทานเลยค่ะ
โอเคครับ
เป็นเท่าไหร่คะทั้งหมด
ออเดอร์เครื่องดื่มที่ศูนย์หกหกและศูนย์หกเจ็ดเรียบร้อยค่ะ
เอ่อทั้งหมดที่เราสั่งไปเนาะเป็นแปดสิบห้าบาทค่ะ เดี๋ยวต้องรอคิวก่อนค่ะตอนนี้
คุณลูกค้าที่อะไรคะ ศูนย์หกหกนะคะ คุณ
โอเค ตอนนี้เราต้องรอคิวก่อนนะคะทุกคน ยำอะไรดี ยำทะเลรวมเก้าเก้า อ๋อ ได้หรือจะถ่ายเอ่ออันนี้ค่ะ จ่ายเลยไหมคะ
ค่ะจ่ายเลย
จ่ายเลย
อ่า
ชื่อคุณอะไร
สีนุ่นค่ะ ต้องไปหามองหนังนั่งตรงเลยดี ย้อยแล้วหนึ่ง ย้อยใส่ขาไปกิน ปะแดะแล้วเนาะ ลำนวน
เข้าไปลูกอย่ามายุ่งกับน้อง
<laughs>
มานี่
หลุดหลุด มาเด้อพี่น้องค่ะวันนี้น้องสีนุ่นนี่จะซิมเมนูปั่นเบิงค่ะ ก็คือมียำรวมทะเลค่ะ อันนี้ราคาเก้าสิบเก้าบาทเนาะแล้วก็นี่เป็นโมเลน โมเลนเคยกินปะคะรู้จักปะโมเลนกินยี่หม้อเอ่อแซ่บดีค่ะน้องนุ่นก็เลยมาลองอยู่นี้ชุดนี้ เอ่อสามสิบห้าบาทค่ะเดี๋ยวนุ่นจะออกมาให้เบิ่งเนาะ กล้วยโมเลนค่ะ นี่ อันนี้เป็น นมโก้เนาะน้องสีนุ่นสั่ง นี่ค่ะ อันนี้เอาแก้วที่น้องนุ่นเคยมาเอ่อถ่ายรีวิวแล้วก็เอ่อมาซื้อแก้วซอยพี่กองตอนนั้นนะคะนี่ ใครยังไม่ได้เบิ่งคลิปนั้นต้องย้อนกลับไปเบิ่งนะตอนนั้น ยังบ่มีเอ่ออัปเดตเยอะขนาดนี้ค่ะ นี่ นี่ อันนี้ถ้าเป็นแก้วปกติอันนี้ของคุณแม่เนาะนี่ค่ะ ก็จะมี ข้างหลังเนี่ยค่ะก้องห้วยไร่ข้างในก็จะเป็นอีลีน่าคาเฟ่ค่ะ อันนี้จะเป็นชาเย็นเนาะนี่ อันนี้ก็คือแบบ ให้คุณยายเป็นคนทำน้องนุ่นเห็นในเอ่อเฟซบุ๊กของพี่ก้องเอาลงเนาะการสนับสนุนชาวบ้านค่ะ นี่เป็นงานฝีมือนี่ แก้วละยี่สิบห้าบาทค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวนุ่นจะซิม ยำมาให้เบิ่งก่อนเนาะเก้าสิบเก้าบาทก็อู้ได้หลายอยู่ด้วยค่ะ กินปลาหมึกก่อนเลยจิ้มได้บ่ล่ะ <laughs> จิ้มบ่ได้ อืม ปลาหมึกหนึบมาก ชิมน้ำยำก่อน แซ่บค่ะ ส้มๆยำหน่อยเนาะเดี๋ยวชิมของหวานเลย <laughs> เดี๋ยวชิมของหวานต่อเลยค่ะนี่ โมเลน อืม อร่อยอยู่ค่ะ แต่ว่า ไม่ได้ กรอบมาก แต่ว่าก็กำลังพอดี <laughs> ค่ะกินว่าส่ำนี้ค่ะ เดี๋ยว เอฟ ซี ห่วงว่ามันจะอ้วนเนาะ <laughs> เดี๋ยวซิมส่ำนี้ก็พอเนาะ เดี๋ยวขอตัวไปกินกันนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะเอ่อทดสอบการบินโดรนให้ดูห้วยไร่อีรีนาอาจจะเห็นตรงต้นคลิปไปแล้วเนาะเดี๋ยวตอนนี้หาสัญญาณ
จบเจือได้ เดี๋ยวเราจะปล่อยตรงแถวๆนี้แหละ ขออนุญาตถอดแมสเพราะว่าบ่มีคน
โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวน้องสีนุ่นจะเอ่อทดสอบให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ เอ่อห้วยไร่อีน่านี่อยู่ตำบลธาตุค่ะอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครเนาะนี่รถบรรทุกไกลหลายหลายค่ะทางนี้ แล้วก็จะแถวนี้จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจะเป็นถนนเอ่อเจริญศิลป์คำตะกร้าค่ะ จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวก็เราจะหมุนให้ได้เบิ่งแถวนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่า บรรยากาศดีค่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะทางนี้เป็นเส้นทางที่นุ่นเที่ยวไปเรียนเมืองขอนแก่นประจำค่ะ ถ้าเป็นอีพ่ออีแม่ไปส่งเนาะก็จะใช้ทางลัดทางนี้นะคะ ไปสอดอำเภอสว่างแดนดินแล้วค่ะ จนฮอดอุดรธานีเนาะก็จะไปไกลเนี่ยให้มันเบิ่งบรรยากาศ เทิงๆว่ามันเป็นแนวเลอ <laughs> อาจจะแดดอีหลีค่ะ แดดสำแรงกับยานดำอยู่ด้วยเนาะ เอฟ ซี หลายคนน้องนุ่นคืออยู่แต่แดดดำนะ เพื่อ เอฟ ซี ค่ะน้องนุ่นจัดให้นะคะบ่เป็นหยังเนาะดำก็บ่เป็นหยังบ่แม่น ดำก็เป็นอยู่เด้หลายๆคนว่าน้องนุ่นคือมาถ่ายสิเนาะขออนุญาตพี่ก้องห้วยไร่เรียบร้อยนะคะ ขอเจ้าโตเจ้าถิ่นเลยนะคะน้องนุ่นก็มีใบอนุญาตบินโดรนครบสามมีทั้งประกันมีทั้งของกสทชมีอะไรครบเรียบร้อยนะคะ เอฟ ซี น้องนุ่นป๊าดเหงื่อย้อยเลยค่ะ ก็จะมีร้านขายกับข้าวนี่ เป็นหลายร้านเลยได้เนาะ เป็นประมาณหกห้าหกเจ็ดร้านเนาะมีมีน้องแพะมีน้องกระต่ายเดี๋ยวนุ่นจะพาเลาะไปเบิ่งนะคะจักหน่อยเดี๋ยวนุ่นให้เบิ่งบรรยากาศก่อนตอนนี้
โอ้ดำแล้วดำแล้ว
ไปค่ะวันนี้เนาะซุนจะพาไปเบิ่งแกะแล้วก็กระต่ายเนาะดูว่าจะมีสัตว์อะไรบ้างไปกันเลยค่ะนี่ค่ะบรรยากาศกะอาจเห็นเอ่อพี่ก้องห้วยไร่กับพี่เบลเนาะอยู่ใกล้ๆเลย <laughs> บรรยากาศเดี๋ยวไปเบิ่งน้องแกะกันเลยค่ะเลี้ยงคนกะเขียว นี่มีอันนี้ด้วยเป็น เอ่องานฝีมือเนาะแบบผู้เฒ่าน่าจะเป็นคนเอ็ดนะนุ่นเดาเอาบ่แน่ใจว่าเขาเอิ้นว่าหยังนุ่นบ่แน่ใจเนาะเขาเอิ้นว่าหยังถ้ามี เอฟ ซี ผู้ใดรู้จักเนาะว่าเอิ้นว่าหยังก็บอกหนูเด้อบอกน้องนุ่นเด้อค่ะ อันนี้น้องนุ่นก็เคยเห็นดูอยู่ได้เนาะตามแบบงานเทศกาลต่างๆแต่นุ่นบ่แน่ใจว่ามันเอิ้นว่าอิหยังค่ะ แต่ว่าสวยมากๆค่ะ มีรถพร้อม <laughs> มีรถ มีรถมอเตอร์ไซค์ไว้ให้เราถ่ายรูปเนาะ นางลงมาสิบอกความไม่พูดว่า นางลอยหนึ่ง บอกบอกขี่บ่เป็น <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งน้องแกะกันเลยค่ะ นี่มันจะมีเอ่อเขียนป้ายติดไว้ มีหมูมีกระต่าย มีแกะหรือแพะเนาะบ่แน่ใจ นี่ไงไปดูกันน้องแพะกันเลยค่ะ โอ้ย นี่ไงตรงนี้เองใกล้ๆเลยนี่ อ๋อ น้องแพะกินหญ้าอีหยังอันนี้ <laughs> มี ทั้งหมดห้าโตค่ะ จ๊ะเอ๋ เอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเอ้ย เอ้ย กินอุ้ย เออน้องกินกระถินค่ะนี่ไง อันนี้เห็นกระถินโตเกียว โอเคน่ารักอยากกินผมพี่ก็พอเคยน้องนุ้นเคยไปมองหนึ่งเออก็คือน้องกินผมน้องนุ้นนะคะนึกว่า <laughs> นึกว่านะผมน้องนุ้นเป็นยาหรือเปล่า โอ้ยแต่เคยเห็นที่มันกินกระถินปกติบ่เคยเห็นนะอี มีปอกคอพร้อม <laughs> เหมือน เหมือนแบบเป็นคู่กัน เอ่ออะไรคะ นี่ค่ะกระถินเต็มเลยตรงนี้นะคะจะเกิดจะให้น้องกินจะ มี อุ้ยเหมือนน้องหิวเลย เหมือนน้องหิว อีตน ให้อีกก่อน อุ้ยมาหมดแล้วมามาตรงนี้ดีกว่าอีลามาพี่อีลามาพี่ เฮ้ยน่ารักอ่ะอ่ะกินไปลูก โอ้ยตัวเล็กตัวน้อยก็กิน อยากเลี้ยงนะคะมันก็อยากเลี้ยงอยู่โคกละล่าสุด <laughs> แมนที่บอล่ามันแมนแนวเลี้ยงอยู่บ่ <laughs> อยากอยากเลี้ยงอยู่โคกหนองนาแล้วล่าสุด นี่ เออ โอ้ ค่ะแต่เคยเห็นที่กินกระถินปกติเห็นแต่กินหญ้าอะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยค่ะ นี่เอ้ย ป้า <laughs> โอเคน่ารัก
ก็ออกมาให้คนดู ออกมากินมันอย่างแล้วมันหิว ถือกระถินไว้ ไว้ล่อน้องนะนี่ ล่าสุดน้อง หิว น้องหิว อุ้ย อุ้ยก็หนักอยู่เด้อล่ะ เห็นพี่เขาอุ้มมาเป็นตานักเนี่ยน้องก็อุดรูดอยู่ มีมึงตัวน้อยๆนะ กิน
นี่ค่ะมีน้องกระต่ายกับเต่า <laughs> อยู่ใกล้กันเนี่ยค่ะอันนี้เป็นเต่าตัวใหญ่ๆเลยอยู่ตรงนี้ กินอยังมันก็รับตา <laughs> ว่า น้องกระต่ายสีขาว โอ้ยตรงนี้ก็น่ารัก ห้วยไร่ อีดีตี้แม่ค่ะอันนี้เราห้วยไร่อีหลีมันเป็นคำถามห้วยไร่อีดีตี้ภาษาแม่ละค่ะอันนี้เราห้วยไร่อีหลีตอนนั้นก็จะเป็นสนามฟุตบอลเนาะที่เคยดังเป็นอัฒจันทร์เนาะค่ะแต่ตอนนี้มันฝนก็เลยพังไปตามกาลเวลาค่ะเนาะธรรมศาสตร์เฮานี่เขากำลังจะงามแล้วค่ะ นี่ก็คือตรงนี้ค่ะตรงนั้นก็ห้ามผ่านแล้วตรงนั้นก็จะเป็นโซนเอ่อเขตห้ามเข้าไปแล้วค่ะนี่ก็จะประมาณนี้ค่ะบรรยากาศ นี่ค่ะมุมจากข้างหน้าหลังก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็จะมีร้านค้าที่เอ่อน้องนุ่นพาเลาะผ่านมาเมื่อกี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ นี่บรรยากาศเดี๋ยวนุ่นจะพาย่างไปตรงนั้นนะคะบ่มีคนนะเดี๋ยวไปกันเลยท่ามกลางทงหน้าค่ะวันนี้ ความมั่นใจยังถอยหลังนะคะจะตกคันเทนา เอฟ ซี มาซีแซวน้องนุ่นเนี่ยนะ โอ้ยมีหมูค่ะตรงนี้มีน้องหมู อันนี้น่าจะเป็น หมู อะไรไม่รู้ <laughs> เอออันนี้เอ้ยอันนี้พับเป็นเอาหลอดพับเนาะอันนี้แล้วก็มีถุงกาแฟค่ะเออมาใช้ประดับตกแต่งให้สวยงามนี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ มีห้องน้ำเนาะหลายจุดเลยทุกมุมเนี่ยค่ะมีมุมตรงนี้โอ้ยค่ะตรงนี้จะเป็นน้องหมู โอ้ยน้องหมูสองตัว น้องหมูกะมี ผักกระถินให้น้องคือกัน อุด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 อยู่ อุ้ยตอนนี้นอนแบบว่าน้องบ่สนใจเอาเลยค่ะนี่มีสองโต บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ เอ้ยห้วยไร่ครับนะคะฟุตบอลเนาะต้องพาจอบเบิ่งว่ายามไหนเพิ่นไอ้กองจะจะจัดงานเตะฟุตบอลอีกเนาะต้องพาติดตามเรื่อยๆค่ะนุ่นก็พาติดตามอยู่กันเพื่อได้มาเสียบบอลเนาะ <laughs> มักเบิ่งคือกันได้ค่ะนี้ เป็นจังไดเนาะค่ะคลิปนี้นะน้องสีนุ่นก็พามาลองอัปเดตเนาะห้วยไร่อีลีน่าหรือว่าอีลีน่าคาเฟ่นะคะกับบรรยากาศดีมากเนาะเข้ากำลังใหญ่แล้วกำลังจะเขียวเนาะพอบรรยากาศตอนนี้ก็กำลังซ้ำแรงเนาะกำลังแบบ บ่แดดหลาย บ่ <laughs> ฮ้อนหลายปานเลยเนาะค่ะแต่ว่าโอก็โอเคอยู่นะนี่บรรยากาศตอนนี้คนบ่ค่อยหลายแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้คนหลายถ้าได้น้องนุ่นขอเตือนไว้ก่อนเลยเสาร์อาทิตย์นี้คนเยอะมากๆนะคะมื้อนี้นุ่นก็มาวันธรรมดาเนาะคนก็เลยมีหลายปานเลยค่ะนี่บรรยากาศอัปเดตก็จะประมาณนี้นะคะมีอิหยังในอนาคตหรือว่ามีอะไรที่สวยงามน่าสนใจเดี๋ยวนุ่นจะมาอัปเดตให้มื้อเลยน้องนุ่นก็ไกลไปไกลมาเส้นนี้ดูอยู่เนาะได้เบิ่งแบบ ตั้งแต่เริ่ม น้องมาถ่ายตอนนั้นเนาะยังบ่ทันเอ็ดนี่สะพานตรงนี้เลยเนาะหลายคนก็อาจจะเคย ยังบ่ทันได้เบิ่งหรือจังไหนนี่ต้องย้อนกลับไปเบิ่งแล้วเด้อค่ะเนาะถ้าบ่ได้มาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด Subscribe ให้น้องซีนุ่นนำเด้อถ้าติดตามค่ะว่าคลิปหน้าน้องซีนุ่นจะไปเอ็ดกิจกรรมอีหยังหรือว่าพาไปเที่ยวอยู่ไสต้องถ้าติดตามเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสบายดีขออวยพรให้ทุกคนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะคะบ๊ายบายค่ะ ห้วยไร่อีลีน่าเนาะหรือว่าอีลีน่าคาเฟ่นะคะรถบรรทุกไก่พอดี <laughs> ก็คือเปิดเก้าโมงเช้านะคะปิดหนึ่งทุ่มครึ่งเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยไม่มีวันหยุดเลยนะคะถ้าเกิดมีวันหยุดก็ต้องติดตามผ่านเพจอีลีน่าคาเฟ่น้องนุ่นก็ติดตามผ่านเพจคือกันเพราะว่าบางเทื่อบางมื้อมันมีมื้อเพิ่นหยุดอยู่เนาะถ้าเกิดเพิ่นเคลื่อนย้ายหรือว่าปรับปรุงเองจักหน่อยนะปกติก็เปิดทุกวันค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้
ออเดอร์ขนมปังที่ศูนย์แปดเก้า ไหน
ไข่เจียวตรงนี้
อ๋อ
พูดกับน้องหน่อยสวัสดีครับค่ะลูก
สวัสดีครับหน่อยครับ
สวัสดีครับหน่อยหยุดก่อนหยุดให้พูดก่อน น้องบอกกับน้องนะคะ สวัสดีครับ
น้องเขิน ทำไมหล่อจังเลย
เขิน
เขินเหรอครับ คนหล่อ
เขินคนเขิน
น้องน้องไข่เจียวคนเขินค่ะ